บอสโจถึงกับอึ้งเมื่อน้องอุ๋งอิ๋งทำสิ่งนี้กับน้องลำเพลิน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่น้องอุ๋งอิ๋งทำกับน้องลำเพลิน ลูกสาวของบอสโจ กลางเวทีเลยค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งทำอะไรนั้น แล้วบอสโจจะว่ายังไง ไปฟังกันค่ะทุกคน เป็นที่มาแรงเลยทีเดียวนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง นางเอกหมอลำน้องใหม่ ประจำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งได้เข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมานะคะ น้องอุ๋งอิ๋งได้เข้ามาออดิชั่นกับบอสโจถึงหลังเวทีกันเลยทีเดียว ซึ่งบอสโจก็ได้รับน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาเป็นลูกอีกคนในวงนะคะ และนอกจากนี้บอสโจยังรับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงคนนี้เป็นลูกบุญธรรมอีกหนึ่งคนด้วยนะคะ แม้ว่าบอสโจจะมีลูกอยู่แล้วถึงสองคน แต่ความใจดีและความมีเมตตาของบอสโจยิ่งใหญ่มากๆค่ะ รับน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาเป็นลูกสาวอีกคน บอสโจให้การดูแลน้องอุ๋งอิ๋งเหมือนลูกแท้ๆคนหนึ่งเลยค่ะ ให้คำแนะนำคอยบอกคอยสอนในเรื่องต่างๆ ให้กำลังใจเวลาเจอเรื่องดราม่าและช่วยน้องอุ๋งอิ๋งให้ผ่านดราม่าทุกอย่างไปด้วยกันค่ะ ไม่แปลกใจเลยที่น้องอุ๋งอิ๋งรักและเคารพบอสโจเหมือนพ่อคนหนึ่งนะคะ ซึ่งบอสโจเองก็มีลูกสองคน ชื่อว่าน้องลำเพลินกับน้องลำแพนค่ะ ซึ่งอยู่ในวัยที่กำลังน่ารักมากๆ และวันนี้เราจะมาพูดถึงโมเมนต์ที่น้องอุ๋งอิ๋งได้ดูแลน้องลำเพลินอยู่บนเวทีกันค่ะ ซึ่งภาพนี้จะเป็นตอนที่น้องลำเพลินขึ้นไปอยู่บนเวทีนะคะ แล้วก็ได้รับการดูแลจากพี่สาวพี่อุ๋งอิ๋งคนนี้เป็นอย่างดีค่ะ เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะคะ หากบอสโจได้เห็นภาพนี้ แล้วคงจะรู้สึกดีใจอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ แต่แอดเชื่อว่าบอสโจคงเห็นความน่ารักนี้แล้วล่ะค่ะ ดูจากสีหน้าของน้องอุ๋งอิ๋งแล้ว น้องอุ๋งอิ๋งคงจะรู้สึกเอ็นดูน้องลำเพลิน เหมือนเป็นน้องสาวคนหนึ่งเลยค่ะ ไม่แน่นะคะทุกคน อีกหน่อยน้องลำเพลินและน้องลำแพนโตมา บอสโจอาจจะให้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ร่วมกันกับน้องอุ๋งอิ๋ง แบบสามคนพี่น้องก็ได้ค่ะ พ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เตรียมตัวเรียกสามคนพี่น้องว่าบอสอุ๋งอิ๋ง บอสลำเพลิน บอสลำแพนก็ได้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากความน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งและบอสโจ พร้อมทั้งคณะวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ติชมได้เลยนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ